อ่าสวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตัวอ่าเขาเรียกอะไร เป็นไอเดียหลักในการคิดทางด้าน trading ที่เราเอามาใช้ในการพัฒนาลักษณะการเทรดนะครับ ซึ่งอ่าหัวข้อใหญ่ๆมันเนี่ย หรือหลักการใหญ่ๆมันเนี่ย จริงๆก็คือการ rebalance นะครับ การ rebalance เนี่ย ถ้าเราตีความนะครับ เรามาตีความให้ตรงกันก่อนก็คือ การทำให้มัน balance กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งไอสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยจริงๆมันก็แตกแยกย่อยออกมาเป็นอีกอ่าหลายๆส่วนนะครับ ดูตัวอย่างเช่นอ่าอาจจะ balance ให้มันเท่ากับ fix value fix value คืออาจจะเป็นค่าใดค่าหนึ่ง คือทำให้มันเป็น ห้าสิบ เหรียญหรือทำให้มันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจอาจจะไม่ใช่เลข ห้าสิบ ก็ได้อาจจะทำให้มันเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือรูปแบบการ rebalance ที่จะใช้ในการใช้วิธี fix value ไว้ กับอีกแบบหนึ่งที่ผมเรียกมันว่าเป็นแบบรูปแบบสมการแล้วกันก็คือเป็น equation เช่นอาจจะเป็นเป็นในส่วนของสมการเส้นตรง หรือสมการกำลังสองอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ทำให้มันอยู่ในรูปของสมการคณิตศาสตร์ได้ เราก็สามารถ balance ให้มันเท่ากับจำนวนนั้นได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวจะเข้าไปดูทีละตัวอยู่แล้วนะครับ และสุดท้ายสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเงื่อนไขของการเข้าซื้อขาย ซึ่งจริงๆมันก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันอิสระมากนะครับ แต่คือที่เราจะเอามายกตัวอย่างกันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอการใช้ grid หรือว่าการใช้เป็นเลขอนุกรมนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวค่อยไปดูในรายละเอียดครับ แต่คืออยากให้เห็นภาพใหญ่ๆว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันจะมีหลักคิดมาจากการ rebalance ทั้งหมด ดังนั้นตัวบอทหรือตัวโค้ดเนี่ยก็จะไปเป็นไปในทิศทางของการ rebalance ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแล้วมันจะมาแยกย่อยเป็นแต่ละ part แต่ละส่วนยังไง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยากให้ปรับความคิดเลยว่าคือทุกอย่างที่เราทำคือ rebalance โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันต่อ